หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล หอบฝันเหมารถมาส่ง
มันรู้สึกดีใจค่ะที่แบบว่าได้ยืนกับคนที่เราชอบ
หัวหน้าวง เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังพับเก็บวุฒิมสามอย่างนำเสียงใจที่มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง หัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่แก่งขึ้นล่างถ้วยล่างสา บ่ขึ้นว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทียมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันด หอบฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าพอเก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเชื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า เอาให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังหาน
ประทับใจมาก โอ้ยไม่เป็นไร
ดีใจ
คนดีใจอะเนาะ
ดีใจด้วยเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
ผมไม่เชื่อจะมา
พี่อุ๋งอิ๋งและน้องโซเฟียครับ ขอบคุณอุ๋งอิ๋งมากนะลูก
มันรู้สึกดีใจค่ะที่แบบว่าได้ยืนกับคนที่เราชอบอะไรแบบนี้
อยากให้พี่อุ๋งอิ๋งให้กำลังใจน้องโซเฟีย
อันก็อยากให้น้องสู้ต่อไปแล้วก็ฝึกร้องฝึกรำ เดี๋ยวโมเมนต์มือเฮ้ามือนี่กับมือหนาค่ะ ซึ่งมือก็ต้องเป็นมือของน้อง
ไปร้องไห้แล้ว
รู้สึกซึ้ง
ต้องมีวันหนึ่งที่เป็นวันของโซเฟียเหมือนกันนะลูกนะ พี่พี่ทีมงานครับขอความฝันน้องโซเฟียจาก King Power ครับ โซเฟียลูก หันมามองได้แล้วครับ โซเฟียครับนี่คือกีตาร์โปร่งซึ่งหนูจะใช้ในการพัฒนาทักษะด้านดนตรีของหนูได้นะลูกความพิเศษของกีตาร์ตัวนี้มันเป็นตัวเดียวในโลกเลยครับที่มีลายเซ็นของคนคนหนึ่งซึ่ง คือคนที่เขารักและก็ชื่นชมเป็นลายเซ็นของใครลูก
พี่อุ๋งอิ๋งค่ะ
พี่อุ๋งอิ๋งเซ็นให้รวมวันนี้นะครับมอบให้ลูกจาก King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ พิเศษสุด มีของแถมพิเศษให้น้อง
อ๋อ
อุ๋งอิ๋งอธิบายหน่อยนี่อะไรอ่ะ
น้องหนู น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
น้องของอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
แล้ววันนี้พาน้องมาฝากโซเฟีย
ใช่ค่ะ
ตั้งใจยังไงครับถึงถึงมอบน้องตัวนี้ให้
เอาเป็นตัวแทนหนูดีกว่า เป็นตัวแทนหนูดีกว่า
เป็น
เพราะว่าหนูเป็นคนมักตุ๊กตา
เขาชอบตุ๊กตา
อ๋อเห
เด็ก
และนี่เป็นตัวแทน
รอ
น้อย
เป็นตัวแทนที่จะให้กับน้องโซเฟีย
ค่ะ แม่นค่ะ
โซเฟียลูกนี่คือความตั้งใจของพี่อุ๋งอิ๋งนะลูกมันไม่ใช่แค่ตุ๊กตาธรรมดาแต่มันเป็นตุ๊กตาที่ถูกเติมเต็มด้วยความรักความห่วงใยความปรารถนาดีที่พี่อุ๋งอิ๋งให้กับหนูลูกรับไว้นะลูกจากพี่อุ๋งอิ๋งลูก
ขอบคุณค่ะ
โอ้
กอดเลยกอดเลยกอด
เอาไว้นอนกอด
และ
เลย
เลย
ความฝันสุดพิเศษลูกให้หนูกอดตุ๊กตารวมกับพี่อุ๋งอิ๋งอีกครั้งหนึ่งลูกเพื่อซึมซับความประทับใจลูก
อ่า
ตอนนี้ซูเปอร์เทนของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
ค่ะ
เรามีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ
อ่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ